สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรจะพามาทำดอกผีเสื้อแบบนี้นะคะ วันนี้จะทำเป็นตัวเปล่านะคะ เรามาดูริบบิ้นค่ะ ใช้ริบบิ้นสี่เส้นค่ะ พี่พรทำแบบสลับสีนะคะ ความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ พับริบบิ้นค่ะ พับครึ่งมาเลยค่ะ กดให้เป็นรอยค่ะ เส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม ประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ ถ้าใครจะใส่เหรียญใส่ช่วงนี้ได้เลยนะคะ พี่พรทำเป็นตัวเปล่านะคะ แล้วก็พับตามความถนัดได้เลยค่ะ แล้วก็เส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่พับค่ะ แล้วก็กลับด้าน ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พี่พรติดเทปใสนะคะ เพื่อความแน่นนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ พี่พรทำสีเขียวก็จะวิ่งไปทางด้านขวา หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ แล้วก็ดึง จัดริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย แล้วก็สอดค่ะ น้องจะออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสี่มุมค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวา หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายค่ะ เสร็จแล้วก็สอด ค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายค่ะ เสร็จแล้วก็ สอดตรงนี้นะคะ ก็มาดึงจัดสามเหลี่ยมค่ะ ให้กระชับให้เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จับสีขาวมา สีเขียวค่ะ จับสีเขียวลงมาข้างล่าง สีเส้นสีขาวไปทางด้านขวาค่ะ แล้วเส้นสีเขียวขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ปล่อยเส้นสีขาวค่ะ เราจะทำเส้นสีเขียวค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นค่ะ หันปลายริบบิ้นค่ะ โค้งเข้ามาหาตัวเองลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าใต้ตรงช่องสีเขียวค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เอาสีขาวลงค่ะ สีเขียวไปทางด้านขวาค่ะ เอาสีขาวขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ปล่อยสีเขียวค่ะ แล้วก็หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอดเข้าตรงช่องสีขาว ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สีขาวไปทางด้านขวาค่ะ สีเขียวขึ้นข้างบน แล้วก็ปล่อยสีขาวค่ะ ก็เอาปลายริบบิ้นค่ะ สีเขียวหันเข้าหาตัวเอง แล้วก็สอดเข้าตรงสีเขียวตรงนี้ค่ะ ทีนี้สีขาวจับขึ้นข้างบนค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง สอดค่ะ ลอดสีเขียวตรงนี้นะคะ น้องก็จะทะลุออกมาตรงกลีบสีขาว ตรงนี้ค่ะ ทีนี้เรามาจัดแต่งกลีบ ลักษณะการจัดแต่งกลีบ เราจะดันกลีบตรงกลางตรงนี้ขึ้นค่ะ ค่อยๆทำค่ะ เราจะดันกลีบตรงกลางขึ้น ลักษณะนี้ค่ะ ดึงกลีบให้เท่ากัน แบบนี้นะคะ อันนี้มันเป็นตัวเปล่านี่เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ เราก็จะใส่เหรียญช่วงนี้ค่ะ เป็นตัวเปล่าเราก็จะใส่เหรียญช่วงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับค่ะ พับปลายริบบิ้นเนาะ ลักษณะนี้ค่ะ อันนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติดเทปใสช่วงนี้ อันนี้แล้วแต่เราจะตัดนะ เราจะตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัดปลายริบบิ้นแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ค่ะ หรือว่าจะตัดปลายริบบิ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกผีเสื้อค่ะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ